สวัสดีครับนำท่านผู้ชมมาที่สนามรีโอสเตเดียมนะครับชมการทอะสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกวันนี้มาดูฟอร์มของจ่าฝูง BG ปรปทุมนะครับจะเปิดบ้านเจอกับทีมอันดับ10สุพรรณบุรีครับ กบิชีประทุมนะครับจ่าฝูงนะครับสเกมก่อนหน้านี้พวกเขามี35คะแนนนะครับยังไม่พายแพ้ใครเลยในลีกนะครับชนะ11แล้วก็เสมอ2ในขณะที่ทางฝั่งของสุพรรณบุรีครับสิเจ็คะแนนนะครับชนะ5เสมอ2แล้วก็แพ้6เกมนะครับนะครับแต่เกมนี้เดี๋ยวต้องดูครับว่าบีจีจะเดินหน้าต่อเนื่องหรือเปล่านะครับแน่นอนว่าครึ่งการแรกสําหรับเอซีแชมเปี้ยนส์ซีกเขาโอเคแล้วนะครับแต่ว่าถ้าจะหวังคว้าแชมป์ในบ้านปลายช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ถือว่าพวกเขาคุณภาพเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับ เะครับเกมกำลังจะเริ่มนะครับเจ้าบ้านได้เริ่มเล่นก่อนนะครับวันนี้โตติตามตําแหน่งได้ยืนเป็นหน้าเป้าเลยเริ่มนะครับมีจีปทุมนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวาครับจะได้เปิดฟรีคิกเข้าไปครับมาดูฟรีคิกตรงนี้ครับเปิดมาตัวไกลครับแล้วได้เปิดเข้าไปลูกนี้โอ้ยขึ้นนําเลยครับโอ้โหเร็วมากเป็นทางตูเนสนะครับโอ้ห ไม่ถึงสองนาทีครับคือลูกตั้งเตะที่เป็นทีเด็ดของทางบีจีปทุมอยู่แล้วโอ้โหแล้วขึ้นนําก่อนแบบนี้นี่มันเข้าทางเลยครับโคดองยิ้มเลยครับแม่เปิดซ้ายของชาววัดจากจังหวะฟาวที่ธีรกรไปเสียให้กับสุบัญยาครับนำมาสู่ประตูแรกของบีจีปทุมยูเนเต็ดเลยครับ1 0ครับขึ้นนําแบบรวดเร็วเลยครับสามประสานเมื่อสักครู่ครับคุณงวนสุรชัยพดองดุสิตแล้วก็มีโคดบอยสุปชัย อีกหนึ่งคนนะครับธิิพันธ์ต้องรอเพื่อนเติมสุรชาติมีเติมมาแล้วด้านขวาให้ลูกนี้แรงไปหน่อยครับเลยเปิดลําบากแล้วลูกนี้บอลยังซูฟาร์มี่มาช่วยได้ธินกรโดนเร่งธินกรเสียบอลแล้วครับคืนกลับมาธิติพันธ์ยังพลิกไม่ได้นะครับตอกมาธิติมาเข้า้ายอ้ย,ยิงลูกนี้วางทาไม่ค่อยถนัดครับดูเหลี่ยมของสุบรรญานะครับดึง แล้วก็เนี่ยครับอตอกส้นให้เลยดีวัติพันธ์ยิงไม่ดีเท่าไหร่ครับปลิ้นออกไปครับบอลมันกระเด้งนิดนึงก่อนหน้านั้นนี่ก็ข้ามหลอกใกลๆจุดเดิมเลยครับที่เดิมเลยแล้วมงอีกแล้วถ้าอีกเดียตปัดออกไปได้โอ้โหที่เดิมเลยนะครับต้องเคลียร์ทิ้งไปดูครับคราวนี้ลุมสองเลยครับก็เลยทำให้มุมมันเหลือค่อนข้างที่จะแคบนะครับแต่เป็นวิกเตอร์นะครับ ที่มงกดลงไปครับแล้วก็แพทติกเดโตล้มตัวเซฟไปได้ครับเกือบไปครับลูกแบบนี้นี่มีทีเด็ดตลอดครับบีจีแต่งลูกนี้แตะถึงเส้นด้วยแล้วหักเข้ามาลูกนี้โอ้ยเป็น2อศูนย์นี่ครับโอ้โหเกมแรกของเจ้าตัวลงมาทาประตูได้ด้วยอ๋อแล้วครับบีจีปทุมแบ็กซ้ายโค้ชสองคนเป็นแบ็กซายนะครับทั้งดุสิตท,ทั้งสุภชัยแล้วลุยมาของสมศักดิ์ปรงนี้ครับโอ้โหลงเกมแรกของฤดูกาลครับดูแหวกมาแล้ว กล้าเล่นมากนะครับคือเปิดตัดเข้ามาถ้าหลุดเดโตตัวไกลก็ยังมีทิติพันธ์รออยู่นะครับแต่ว่ามันฉลบเข้าไปเลยครับนี่ครับเป็นประตูแรกของตัวเองในลีกสูงสุดด้วยนะครับครับคือเตรียมการที่จะให้เขาเล่นเนี่ยเท่ากับว่าต้องซ้อมขึ้นเกมมาอยู่พักใหญ่แล้ะครับแล้วก็ปล่อยลงตัวริงวันนี้สุดท้ายมาทำประตูได้ครับ อายุ20ปีเองนั้นนะครับขึ้นเล่นชุดใหญ่แล้วแล้วทำประตูได้ด้วยไรเชลลูกนี้ก็ไม่ทันครับโอ้โหแล้วขึ้นมาไม่ล้ำหน้าด้วยครับมีโอกาสมีเวลาในการเปิดเปิดเข้ามาแล้วเข้าฮอสตัวนี้ไม่ได้โอ้โหเวลาเหลือเฟือครับจังหวะเปิดโอ้โหไปโดนเดโต้แบบคือไม่ได้ตั้งใจแล้วแหละครับแต่ก็กลายเป็นเซฟสาคัญครับเนี่ยครับไปโดนหน้าครับโอ้โหเปิดมาตรงตัวไกลได้มงลูกนี้มีตัวเบียดไว้ครับเล่นไม่ถนัด ปาเดชาออกซ้ายมาที่ประสิทธิ์ครับประสิทธิ์เปิดมาลูกนี้อย่งงอางงงออกไปได้ครับวิกเตอร์คาโดโซ194เซนติเมตรนะครับยืนปักหลักไม่ต้องโดดเลยสุมัญญาสุมัญญาจะจะ,จะพลิกลูกนี้ได้ฟาวอีกแล้วครับแล้วเห็นเห็นจุดระยะแบบนี้นี่มันสองครั้งเป็นประตูนะครับแล้ว2คนหนีไปแล้วนะครับชาววัดเปิดเองอเลยครับเปิดพุ่งๆไปติดไรเชลแล้วทด2นาทีนะครับ 45ทีแรกในเปิดเกมออกมาครับสัจชัยวางมาด้านขวาประสิทธิ์ครับยกมาก็โอ้มีเจ็บด้วยโดนอะไรโอ้มีเพื่อนกันเองเนี่ยครับแมธินกรครับเข้าไปเข้าไปหนุนด้านล่างนะครับอ่ะครับจบ45นาทีแรกครับ b ีจีปทุมออกนาไปก่อนนะครับ2ประตูต่อศูนย์ครับ กำลังจะเริ่มในช่วงครึ่งหลังครับเดี๋ยวดูว่าสุพรรณบุรีจะมีแท็กติกอะไรมาสู้นะครับครึ่งแรกนี่เกมบุกนี่ทำอะไรกองหลังบีจีปทุมไม่ได้เลยรับดูตรงนี้ยังไม่มีงานรายการการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเพิ่มเติมนะครับ,รบสุพรรณบุรีขยับในครึ่งแรกเอาปสิทธิ์จันทุมลงมาแทนอภิสรภูมิชาติแล้วนะครับโตติครับจะได้เปิดเข้าไปโตติเล่นใกล้ๆครับสุบรรยากลับมาโตติ ให้ลูกนี้มีตัวรอยิงอ้าวแล้วเข้าทางครับแล้วโอ้โหจะแปเล่นทางโอ้โหลูกนี้จะเล่นทางนะรัตลบหน้าอยู่ดีครับแม่แกยิงบทไปนิดนึงซ้ายแล้วสุรชาติเหมือนถอยมาไม่ทันนะครับเนี่ยยิงไปแล้วแล้วเดี๋ยวดูครับทงขึ้นนะครับน่าหลยครับมุมไกลแม่สตรีบางคนยังไปได้ครับลูกนี้มีล้มไปครับปานเดชาฝีเขิมของสุพรรณบุรีครับ เปิดมาโอ้โหนี่ก็ไกลไปหรือเกินครับรับสบายเลยจะเป็นคนทุ่มเข้ามาครับสุภศษักคนทัประตูที่2ให้กับทางบีจีปทุมนะครับให้มาเช่าวัดกระดกมาลูกนี้ได้พักแล้วยิงเร็วโอ้ยเฉียวไปครับทิติพันธ์หมาอีกแล้วจับคู่เดิมจับคู่กันอยู่ใกล้กันนะครับโอ้ลูกนี้ก็คุณประสิทธิ์ไม่ว่าอะไรครับปล่อยเกมต่อสิริมงคลกระดกทิ้งมาประสิทธิ์ครับมีเจ็บตัวสำรอง เจอกับทีนกรครับรอเพื่อนขึ้นมาเติมอ้าเห็นเจ็บอยู่นะครับเห็นเจ็บนานแล้วนะครับเตะออกข้างให้แล้วเจ็บที่ศีรษะด้วยคือบางครั้งอาจจะเป็นช็อตเล่นอันตรายใช่ครับบอลล่านมานะครับดูนะครับโอ้ี่เจ้าตัวก็งงครับเพราะว่าเขาถามว่าเจตนาหรือเปล่าหรือตั้งใจไหมเนี่ยคงไม่ใช่แน่ๆนะครับครับโอ้แต่ว่าถือว่าน่าเห็นใจนะแม่สุรชาติก็ คือจะว่าโชคร้ายก็ต้องว่าอย่างนั้นแหละครับครับให้ละหาพื้นที่สารัตมองเห็นด้านขวาก็เปิดมาแม่นด้วยนะครับโตติมีอ้อมหลังสุบรรยาตามสูตรนะครับสุบรรยาจะถึงโดนชนลูกนี้พูดตัดสินให้เป็นเตะมุมนะครับสุบรรยาอาจจะชัดไปนิดนึงครับแม่จอมเจ้าเล่์ครับสุบรรยานะครับให้เตะมุมเล่นมาเลยเปิดมาลูกนี้ตัวไกลมีหม่งกลับไปแล้วแปรล,ลูกนี้โอ้ยเสยตาข่ายเข้าไปเลยครับ ลูกนี้ทิติพันธ์พ่วงจันนะครับทำประตูที่3ให้กับ BG จปทุมได้มาจากลูกตั้งเตะอีกแล้วนี่ครับคือก่อนจะเตะกังจะบอกว่าไม่ได้จุดโทษแต่ลูกตั้งเตะก็ใช่ว่าจะไม่อันตรายนะครับบีจีปทุมแล้วก็จบโดยทิติพันธ์พ่วงจันครับ30ครับโอ้โหเดโต้ก็มาจอๆเลยครับตรงนั้นอาครับเป็นงานยากครับอีกสุพรรณบุรีลูกนี้จะกระดกหนีสิริมงคลไม่ได้กสิเดชโดน ทางคาร์โดโซเข้ามาครับกสิเดตมองปานเดชาขยับแล้วยิงลูกนี้เฉลับแล้วก็เข้ามือฉัดชัยดื้อไปหน่อยครับช่อน,นี้ของกสิเดตเวทยาวงชาตรีเอ้าวไปเองเลยครับหนีจิรวัตรมาได้แล้วชาตีนี่สปีดดีด้วยครับล้อยิงโอ้โหแต่น่าจะเหนื่อยนะครับเหมือนกัดฟันแล้วก็กัดฟันยิงเลยโอ้โโอสมชัยกมศีนหดนวลล้อครับ สี่คนลูกนี้สีโรดหนีมาได้หนีวสันมาครับมองหน้าประตูจะไปเองเลี้ยกมาโอ้โหมี4คนรุมแล้วสารัดกดลูกนี้แพทริกเดโตยังรับแล้วก็ตามมาตะคุบได้นะครับแฟนเจ้าบ้านวันนี้น่าจะมีความสุขนะครับมีโชคทุ่มมาคือถ้าจะเป่าเมื่อสักครู่คือเป่าให้ฟาวก็ได้เลยตอนนั้น <ตา S 2> ะนะครับเอาแล้วครับโตติแล้วเลี้ยงมามี4 5คนบังอยู่แล้วยิงลูกนี้ตรงตัวของแพทริกเดโต พยายามจะทําประตูให้ได้นะครับตัวติวันนี้เงียบมากนะครับเอาล้ครับพยายามใช้ความใหญ่ของสีโรดเจอจิรวัตรสีโรดดึงกลับมาตัวตัวนี้เอาอยู่ยากนะครับแล้วสดด้วยพึ่งลงมาต้องสองคนนี่ครับจะแตะแล้ววิ่งแข่งจิรวัตรบ,บังแล้วลูกนี้โอ้โหเรียกลูกเตะมุมให้กับทีมได้ด้วยเปิดมาอีกทีนึงได้มงอีกแล้วครับแล้วเรียบร้อยนี่ครับโอ้โหอันเดสตูเยสวันนี้2ลูก ประตูที่5ของตัวเองครับตุนเยสแต่ว่าทินกรน่ะล่วงลงไปก่อนนะครับ oh. เดี๋ยวดูว่ามีอะไรหรือเปล่าไม่น่าฟาครับเพราะาเหมือนวิ่งไปชนหลังตุนเยสเองครับโอ้แล้วขึ้นหมดจดจริงๆครับจังหวะขึ้นของอันเดสตุนเยสนักตะสุพรรณนี่สู้ไม่ได้จริงๆส่วนชัดชัยนี่ก็น่าจะเก็บคลินชีตได้อีกนัดน,นึงนครับครับสีูลครับทาให้เสียประตูนี่จะเป็นเกมที่9ในลีกนะครับ ที่ไม่เสียประตูให้มาธนาเศษหักเข้ามาแถวสองมียิงลูกนี้เฉลีบ่บโ,โ,โ,โอ้โหโดนบล็อกครับโอ้โหโดนโ,โอ้ยแล้วมีเปิดเหมือนเข้าอันตรายครับปานเดชาโอ้โปานเดชาเหลืองไปแล้วนะครับนิสิพันเองก็โดนอัดหนักๆห,หลายรอบนะครับเอาครับแล้วก็จบ90นาทีนะครับ เป็นเจ้าบ้าน BG ประทุมที่เปิดบ้านแล้วเก็บ3คะแนนได้ครับก็เอาชนะทางสุโขทดยไป4-0ครับ2ประตูในครึ่งแรกจาก a n d เด t สตูเยและก็สุภาัก์สารพีนะครับ2ประตูในครึ่งหลังจากทิรพันธ์พงจันทร์และปิดท้ายโดยอันเดสตูเยสอีก1ประตูครับ